สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาซื้อลิปนะคะ ตอนนี้ลดราคา Revlon ขวัญใจของเราเราชอบโทนสีส้มแหละแล้วอ่าน้องคนขายนะเขาแนะนำสีชมพูด้วยค่ะ มันเนื้อมันใสแล้วมันติด อันด้วยอันนี้อ่ะโอเคเราจะวันนี้ตอนนี้เราจะลองนะคะ เราลอง อันนี้ลองสี <laughs> สีส้มสีน้ำพูไปแล้ว อ่ะลองลองทับกันมาเลย เป็นไงคะเพื่อนๆขอไอ้นั่นนะขอกระจก ค่ะทับกัน ค่ะ นี่ลองไปแล้วนะคะ ทุกคน ค่ะ อ่าสีที่เลือกไว้อะค่ะ เอาเอาหยิบตัวใหม่มาเลยเดี๋ยวพี่เอา สีชมพูหนึ่ง จะมาสีชมพูอันใหม่นะ อันนี้เออโชว์โชว์โชว์ใช่ไหมอันนี้ส้ม ค่ะ นี่ค่ะ ก็คืออันนี้เบอร์เจ็ดห้าศูนย์นะคะ อันนี้สีส้ม สีส้มนะคะเจ็ดห้าศูนย์สีส้มอ่ะ สวยมาก ค่ะเอานี้หนึ่งอันนะคะเอา เอานี้สองอัน เอาสองอันเลย อันนี้เจ็ดห้าศูนย์เอาสอง เอาสีชมพูหนึ่ง เอาเอาเอาสีนี้หนึ่ง สามห้าหกก็ส้มนะ เราเคยใช้ประจำมาก็ชอบเขาชอบเขา
ก็สีชมพูนะคะ
สีชมพูหนึ่ง
สีชมพูก็คือเบอร์นี้
ค่ะ อืมโอเค โอเค โอ้มีสีอะไรอีกที่ อันนี้ก็คือ ออกออกส้มแดงใช่ไหมส้มแดงขอลองหน่อยค่ะ
แดงจ้ะ
ขอดูหน้าตาหน่อย อืม ส้มแดงค่ะทุกคน ทาทับไปเลย ส้มแดงก็สวย ส้มแดงของใส่เข้ากับเสื้อพี่เลยนะ เนาะ ส้มแดงพอละพอละพอละ เข้ากับเสื้อ เอา ส้มแดง ส้มแดง ส้มแดงกับชมพูใช่ไหม น้ำตาล อันนี้อะไรคะ อันนี้
มันจะเป็นลิปมอยเจอร์แล้วมันมัน ก็สวย
ไม่ใช่
ชมพูแดง
อืมชมพูแดง
ส้มแดง
แป๊ดไปเลยนะ จะลองลองทับกัน คุณผู้ชมคะ สวยไหม สวย เนื้อมัน อ่า ใสดี อืม อืม เอา เอานี้เลยนะ หนู เซลล์ถึงวันไหนบ้าง
วันที่สิบห้าค่ะ
อ่า สิบห้า เดือนนี้
จ้ะ
แล้วจะไงต่อ
ก็ถ้าเปิดหลังจากนั้นก็เป็นราคาเต็มค่ะอันนี้เป็นลด
หนูอยู่ตรงนี้ตลอดใช่ไหม
ไม่ค่ะก็คือเก็บของเขาเคาน์เตอร์
อ๋อเคาน์เตอร์อยู่ตรงไหน
จ้ะ อยู่ตรงนู้นนะคะแต่มันจะเป็นราคาเต็มนะ
เหรอ ค่ะ ถ้าเกิดไปจัดโปรโมชั่นแล้วก็มานี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ งั้นพี่ก็โชคดีนะมาเจอ อ๋อ แป้งนี่แป้งใช่ไหม ขอดูแป้งหน่อย แป้งอันนี้เท่าไหร่อ่ะ นี่ลดปะ
ถ้าเกิดเป็นตลับนี้สี่ร้อยสี่บาทค่ะนี่คือสามร้อยสามสิบเอ็ด
อืม นะ มี มีให้ลองใช่ไหม
อันนี้ตัวอย่างลองได้เลย
นะ อ่ะ ไอ้พับ ไอ้พับ มันเหมือนกันไหม ไม่เหมือนเนาะ
อันนี้จะปกปิดมากเป็นพิเศษค่ะอันนี้จะ
อ๋อ มันบาง อ่ะ ทาให้พี่หน่อย ค่ะ ค่ะ ทาให้หน่อย เอาพี่ เอาพี่ เนียน คนคะ เดี๋ยวน้องเขาทาให้ว่ามันเนียนไหม เราไม่เคยใช้แป้ง Revlon เลย เราใช้แต่ โคเมน อันนี้เราใช้เบอร์ไหนเมื่อกี้
อันนี้ก็ใช้สีเนื้อเหลืองธรรมชาตินะหนู
เนื้อเหลืองใช่ไหม
จ้ะ
เบอร์นี้นะ สวยอยู่ อันนี้เหลือสามร้อย สามร้อย
ถ้าเกิดเป็น refill สามร้อยสามสิบเอ็ดค่ะมีกระปุกสี่ร้อยสี่บาท
สามร้อยสามสิบเอ็ดเนาะอืม สามร้อยสามสิบเอ็ด ถ้า ถ้า refill ถ้า ถ้าไม่ลดก็คือสามหกห้า สามหกห้าใช่ไหม อืม สวยอยู่
แต่งแก้มหน่อยไหมคะ
<laughs> โอเค แต่แค่ ทาแต่ลิปแล้วก็แป้ง
ชมพูอ่อนๆเพราะว่าสีปากเราเข้ม
เห็นไหม สวยแล้วตอนมาไม่สวยไปกลับบ้านก่อน <laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้ลองคูณดูซิเท่าไหร่
สีแท่งนะคะ
อืมสีแท่ง
แท่งละร้อยหกสิบเอ็ดบาท
อยากคูณดู
ตอนนี้ก็คือเป็นหกร้อยสี่สิบสี่บาท
หกร้อยสี่สิบสี่ เอาสีแท่งนี่แหละแต่ คุณผู้ชมคะตอนนี้คือเคาน์เตอร์ที่น้องเขาจัดรายการถึงวันที่สิบห้ามีนาคมนะคะถ้าใครสนใจนะคะมาซื้อนะคะ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ค่ะ Revlon ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้ก็ของหนูใช่ไหม อันนี้ก็สี Revlon ใช่ไหมเลย เอาสี Revlon เหมือนกันนะคะลดราคานะคะ ค่ะ มันมีลิปสติกมีเครื่องสำอางมีเนาะมีรองพื้นมีทุกอย่างเลยนะคะ โอเคขอบคุณค่ะแต่ถ้าเกิดว่า เขาไม่ไม่ลดไปลดราคาแล้วก็มีเคาน์เตอร์ด้านในนะคะ ค่ะ